ไม่มี
อ้าวไม่มีพี่นิกกี้หรอ
ไม่มี
หนูเบลอหนูไม่สบายอะหนูปวดหัว เดี๋ยวหนูเพิ่มให้คนนึงไงเป็น5คนอยู่วง
มั่วตลอด
หนูสายมั่วอยู่แล้ว
ประกวด LG
ลาลันจำไม่ได้ ใครบอกหนูจำไม่ได้หนูแค่พูดผิด พี่เขาเป็นพิธีกร คือพี่ริกกี้เป็นพิธีกรหลายรายการมากก็คือพูดวันนี้ก็ไม่หมดหรอกเขาเก่งรอบด้านเนี่ยเขาหายงอนแล้วเดี๋ยวเขาจะหายงอนแล้ว เคยฟังที่เขาร้องเพลงญี่ปุ่นยังไม่เคย แฟนพันธุ์แท้ปะเนี่ย
ทำไมต้องทำ ทำไมอ่านแล้วมันต้องมี
เออ ร้านถ่าย TikTok กับพี่คนดูเท่าไหร่ล่ะ ล้าน ล้านเลยถ่ายกับคนดังไง
LG Star Talent
ถ้าไม่ถ่ายกับพี่นิกกี้ก็ไม่มีหรอกล้านหนึ่ง นี่ทุกคนรันจะได้ไปถ่าย MV ด้วยนะ ต้องขอบคุณพี่นิกกี้เลย พี่นิกกี้แฟนคลับบอกว่าฝากอ่าน DM หน่อย เขาอาจจะอ่านไม่หมดค่ะ เพราะว่า โอ้ย เพราะว่าเขาดังมาก ลำยองเรตติ้ง20อ๋อแต่ลำยองลำ
ลำ
<laughs> ลำยองรันดูรันดู รันดู แย่งเป็ด รันดูอยากกินเป็ดกิ่งรันดูรันดู ทุกคนรอติดตามนะคะ สุดยอดจัดรอดู MV ขอบคุณค่ะพี่ต่อ เห็นนิกกี้งาน GMM ยังหล่อมากเขาหล่อทุกวันค่ะ ยอดที่ดังๆอะหลานพี่ หนูที่ตอนนี้งานเยอะๆก็เพราะว่าเป็นน้องพี่นิกกี้นี่แหละ ดังเลย เรื่องเดียว คุยทั้งชาติครับ <laughs> เขามาสายเป็นพิธีกร
เขาปลูกขิงด้วย
เขาแล้วที่บ้านเขาปลูกขิงเป็นไร่อยู่แล้วทุกคนก็รู้ดี
ของพระรองดีเจพูดพระรองที่เคย
พุทธดีเจพุทธตึกแดงรุ่นแรกอะเมื่อก่อนพระรองพี่พระเอกจริงเหรอ โห มันจะเกินไปแล้วนะพี่นิกกี้ มันจะเก่งเกินไปแล้ว เหรอ ใช่ เปิดร้านขายโจ๊กได้เลย